ครับผมผมสังเวียนวิยันครับผมต่อครับผมเนาะวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้เราจะมาดูในรูปแบบของเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมเนาะการศึกษาของประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาในเรื่องของรัฐธรรมนูญในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าเกิดการเอ่อมีระบอบประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอังกฤษของประเทศอังกฤษกับการเกิดขึ้นมาของระบอบประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกามีความแตกต่างกันถึงแม้ว่าผู้อพยพส่วนมากจะเป็นในรูปแบบของมาจากประเทศอังกฤษ แต่การเกิดขึ้นมาในรูปของรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นไปตามสหภาพของสังคมอเมริกันครับมันทำให้เกิดโครงสร้างและก็รูปแบบของอำนาจทางการเมืองการได้มาซึ่งในรูปของการใช้อำนาจตลอดมาจนในรูปแบบของแต่ละหัวเมืองก็เป็นอีกรูปขององค์กรแต่ละองค์กรก็แตกต่างกันครับถึงแม้จะมีจุดหมายปลายทางในรูปของการปกครองแต่รูปของการปกครองนั้นก็ซึ่งมาด้วยก็ตามครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปของการศึกษาในรูปของรัฐธรรมนูญของประเทศไทยใดประเทศใดๆจะต้องมีการศึกษาประวัติศาสตร์และก็มีการมองเขาเรียกว่ามองการปกครองในรูปแบบของประเทศนั้นๆในรูปของด้วยเนื่องจากประวัติศาสตร์ทางกฎหมายและก็รูปแบบของการการเมืองในรูปแบบของการที่มีการ เครื่องมือการใช้อธิบายและก็รูปแบบของเกิดขึ้นมาในรูปแบบขององค์กรทางการองค์กรทางการเมืองแต่ละองค์กร ตลอดจนในรูปแบบของการใช้ผู้ที่ใช้อำนาจครับผมเนาะจะมีในรูปแบบของแต่ละองค์กรทางการเมืองคือเมื่อเข้าใจในรูปของกลไกในรูปของทางการเมืองดังกล่าวแล้วจะทำให้รูปของเจตนารมณ์ของอำนาจและแต่อำนาจนั้นจะมี มีความอำนาจที่จะมีเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งในรูปของการเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในรูปแบบของการตรงข้ามข้ามเลยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคำว่าในรูปของการเข้าใจในรูปของกำเนิดเกิดขึ้นมาขององค์กรการทำเมืองอย่างแท้จริงเมื่อนำบทบาท ในนิติ เมื่อนำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไปบังคับใช้อาจจะเกิดการบิดเบือนไปในรูปของเจตนารมณ์แท้ที่จริงแล้วในรูปแบบของบทบัญญัตินั้นก็จะเป็นในรูปของการบังคับที่เกิดขึ้นมาบิดเบือนของเจตนารมณ์แต่รูปแบบที่อาจจะตีความหมายเบี่ยงเบนไปก็เจตนารมณ์ที่แท้จริง ไปได้ครับเนาะและ สิ่งต่างๆมันก็เป็นเวลาการช้านานช้านานมาแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นมาอีกในลอกละลอกหนึ่งก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ ทั้งสองฝ่ายจะเห็นในรูปแบบของซึ่งกันและกันในรูปของทั้ง ด้วยกันทั้งสิ้นหากไม่ยึดติดตามเจตนารมณ์ดังกล่าวก็เกิดแต่ละองค์กรแล้วครับผมเนาะแต่จะเกิดในรูปแบบไหนบ้างในรูปของรัฐธรรมนูญในรูปแบบของพฤติกรรมและเหตุลักษณะดังกล่าวก็จะเกิดในรูปแบบของที่จะมี การกฎหมายเป็นการตีความด้วยสาเหตุและดังกล่าวการเรียนรู้ในรูปของรัฐธรรมนูญควรจะ ศึกษาประวัติศาสตร์และความเป็นไปเป็นมาเจตนารมณ์และองค์กรในรูปของรัฐธรรมนูญไปบังคับจะใช้ในรูปของรัฐธรรมนูญบังคับผิดเพี้ยนไปบิดเบือนในเจตนารมณ์ ตั้งแต่ดั้งเดิมต้นฉบับครับผมเนาะดั้งเดิมสำหรับในรูปของรัฐธรรมนูญประเทศสหรัฐอเมริกาได้ประกาศใช้มาตั้งสองร้อยกว่าปียังไม่ได้เคยเปลี่ยนในรูปแบบของสาเหตุสำคัญคือรูปแบบของอำนาจในรูปแบบของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเคารพในรูปแบบของยึดในเจตนารมณ์ดั้งเดิมและรูปแบบขององค์กรที่จะเป็นผู้ใช้อำนาจตลอดจนผู้เกี่ยวข้องกับรูปแบบของอำนาจรัฐธรรมนูญนำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไป ใช้ในรูปของเจตนาดั้งเดิมครับผมเนาะแต่ในรูปของสุจริตแล้วมันก็เป็นอีกเรื่องบริสุทธิ์ใจและก็บริสุทธิ์ธรรมด้วยข้อเท็จจริงดังกล่าวการศึกษารัฐธรรมนูญจึงควรที่จะมีความเข้าใจครับผมเนาะ ความเข้าใจในรูปของเจตนารมณ์ในรูปของระบอบประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาอาจจะคล้ายคลึงในรูปของประเทศอังกฤษครับผมเนาะแต่มันก็ไม่ได้คล้ายคลึงแต่ว่ารูปแบบของการแตกหักรูปแบบของการที่ประเทศอังกฤษเข้ามาที่จะในรูปแบบของประเทศที่ อพยพเข้ามาในรูปแบบของ ประเทศอังกฤษที่ส่วนใหญ่มาจากประเทศอังกฤษนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันมีขนบประเพณีวัฒนธรรมและก็รูปแบบของจารีตประเพณีส่วนใหญ่ส่วนมากแล้วอาจจะเป็นในรูปแบบของการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแย่งอำนาจในรูปแบบของการที่จะแยกอำนาจไปในรูปแบบของกลไกของคนละขั้วครับผมเนาะ ก็อาทิเช่นในรูปแบบของผิวพรรณครับผมเนาะในรูปแบบของผิวพรรณในรูปแบบของผิวขาวแล้วก็ผิวดำประมาณนี้การเหยียดสีผิวกันประมาณนี้ครับผมเนาะก็เป็นในรูปแบบของขนบประเพณีประเพณีหรือเรียกก็รูปแบบของการที่ ลายลักษณ์อักษรในรูปแบบของตัวตนที่ไม่เหมือนกันครับเนาะคนที่สักลายคนที่ไม่สักลายครับผมเนาะแล้วก็คนที่มีศักยภาพที่โดดเด่นกว่าคนอื่นหรือไม่โดดเด่นกว่าคนอื่นหรือว่าด้อยกว่าประมาณนี้ ก็คละไปวนมาประมาณนี้สิ่งต่างๆมันมีหลายอย่างครับเนาะแต่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในระบบเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการเหยียดในรูปแบบของเหยียดสีผิวและก็รูปแบบของวัด ขนบประเพณีวัฒนธรรมก็เริ่มต้นขึ้นมาก็เริ่มจะละลายหายไปแต่รูปแบบก็มีหลายๆอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงไปในกลเกมในรูปขององค์กรอิสระและองค์กรต่างๆครับผมเนาะที่จะนำหาผลประโยชน์มันก็หลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่รูปแบบรูปลักษณ์เนื้อหาสาระก็คงอยู่เล็กๆน้อยๆครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมแต่การแก้ไขเพิ่มเติมนั้นได้ซึ่งมาซึ่งการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างหลายๆด้านแต่รูปแบบของหลายๆอย่างหลายๆด้านก็เป็นในรูปแบบของการที่หาผลประโยชน์และก็รูปแบบของถกเถียงกันในรูปแบบของอ่าเขาเรียกว่าลงล็อกลงวาไม่ได้มีในรูปแบบของความรุนแรงในรูปแบบของการใช้กำลังเหมือนกับการที่จะแบ่งแยกดินแดนเหมือนกับในรูปแบบของ ประเทศเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือครับผมเนาะสิ่งต่างๆมันก็มีหลายๆอย่างครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของที่ประเทศไทยจะแบ่งแยกในรูปแบบของดินแดนนั้นก็เป็นอีกรูปหนึ่งของอ่าเขาเรียกว่าส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภูมิภาคที่จะแยกออกมาเรื่องของใช้อำนาจเองก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่จะเขาเรียกว่าหาเหตุผลแล้วก็รูปแบบของเอ่อเขาเรียกว่าภูมิประเทศไม่คล้ายคลึงกันครับผมเนาะประเทศภูมิประเทศและก็รูปแบบของขนบประเพณีประเทศขนบประเพณีวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็รูปแบบของจารีตประเพณีไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วในรูปของจิตใจและก็ความเป็นอยู่ในรูปแบบของภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบสูงเป็นภูเขาและก็เป็นทะเลมันต่างกันมากแล้วก็รูปแบบของการเมืองท่องเที่ยวแล้วก็รูปแบบของเมืองที่เป็นเกษตรกรรมแล้วก็รูปแบบของปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ครับผมเนาะสัตว์น้ำสัตว์บกครับผมเนาะมันต่างกันมากเลยในรูปของการที่จะการใช้ครับผมเนาะการอยู่การกินหรือว่ารูปการบริโภคในรูปแบบต่างๆที่มันไม่เหมือนกันรูปแบบเรื่องลักษณะสาระก็เปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างก็เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระบบท้องถิ่นครับผมเนาะสภาท้องถิ่นก็ต้องมีศักยภาพที่เปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไปในรูปของลอกเลียนแบบในรูปของ ส่วนกลางเลยมันก็ไม่ได้การเปลี่ยนแปลงจริงๆจังๆที่มีศักยภาพมาตั้งแต่นานแล้วการที่มีรูปแบบลายลักษณ์อักษรที่เปลี่ยนแปลงเป็นนิติบัญญัติก็เปลี่ยนแปลงมาหลายๆอย่างแล้วครับเนาะการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อหาผลประโยชน์และก็รูปแบบของการที่จะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์กับเป็นกลางอยู่ตลอดเวลาครับเนาะไม่ให้เป็นอะไรเขาเรียกว่าขัดตัวบกพร่องและเกิดความรุนแรงในรูปแบบของการที่จะแบ่งแยกอำนาจจริงๆจังๆดังนั้นแล้วสภาท้องถิ่นนี้ก็สำคัญมากทีเดียวครับเนาะที่จะมีในรูปแบบของประเทศไทยที่จะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของ ลายลักษณ์อักษรและก็รูปแบบของระบบโครงสร้างที่จะเขาเรียกว่าปกป้องในรูปแบบของผู้ที่เป็น ประชาชนผู้ที่ภายใต้การปกครองของตัวเองที่มีศักยภาพไปหลายๆอย่างหลายๆด้านครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปของรูปแบบรูปลักษณ์เนื้อหานี่แล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกลไกที่จะเปลี่ยนแปลงจากส่วนกลางหรือว่ามารูปแบบของที่จะโยงเข้ามาก็สำคัญมากครับผมเนาะครับผมงบประมาณและก็รูปแบบของความที่เป็นไปเป็นมาในรูปของการรายได้ก็หลายอย่างครับและเศรษฐกิจง่าย นายทุนองค์กรอิสระและเปลี่ยนแปลงองค์กรอิสระเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รูปแบบของการตัดสินใจแย่งกันตัดสินใจหรือว่าแย่งกันเข้ามาในรูปของการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาเรียกว่าตัดพ้อต่อว่าแล้วก็รูปแบบของการที่จะตัดกำลังและก็ตัดทอนอำนาจและก็รูปแบบของตัดหน้าที่ที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาแล้วก็รูปแบบของการที่จะใช้กำลังและก็อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ศาสนาจารีตประเพณีก็สำคัญครับในรูปแบบของระบบองค์กรอิสระก็มากพอสมควรครับเนาะคลิปนี้ผมต้อสังเวียนทวีจันทร์ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่มันกระทบกระทั่งหรือว่ารูปแบบการสิ่งที่มันไม่มีไม่ดีไม่ควรก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ